ดูไว้มีพก ซุ้มไฟอ่ะซุ้มไฟสวยมากเลย ดังหรือเปล่า นี่ของดีไม่ตีก็ดัง มันเป็นควันนะครับทุกคน อ๋อ มันเป็นควันนะทุกคน โห ก็คน ค่อนข้าง ร้านค่อนข้างเยอะนะฮะก็คนก็ พอมีนะครับคือตอนนี้เราไปงานแต่งมาตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆนะ
ได้พี่เลือกได้เลยไซส์เล็กไซส์ใหญ่ราคาเดียวค่ะ 50 ทุกตัวค่ะ50ทุกตัว
อันนี้ก็บรรยากาศร้านค้านะ
พี่นะราคาเดียวทั้งร้านพี่
โอ้
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็50 บาทจ้าอะไร
เมื่อกี้เขาไปไหนกันแล้ว
ดูก่อนได้เลยค่ะราคา 50 บาทเลยค่ะ
ก๊อตจิหาย
ใส่ผ้าใบ
นู่นแล้วนะฮะ ก๊อตจิไปนู่นแล้วนะครับ โอ้โหใส่โค้ง
50 บาทเลยค่ะ
อึดอึดอึดได้ เริ่มควบคุมได้แล้ว ก็มีบรรยากาศงานร้านค้าก็เยอะมากเลยนะ รถมา ให้เขาแซงไปก่อนก็ได้ ครับ โอ้เสื้อสวยไหม โอ้มีของเล่นด้วยอ่ะมีของเล่นด้วยอ่ะ มีของเล่นด้วยทุกคน โอ้ตืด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 โอ้ของเล่นเต็มเลยอ่ะจะถึงทางเข้าวัดแล้ว
ก๊อสสวยใส20 บาทกันเลยนะคะ
เอาละครับ
ไทย3D
เอาละครับเริ่มถามหาพวงกุญแจนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะ
เจลวิงของเราก็มีนะคะ
โอ้ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มประตูนะครับวัดพัฒนารามนะครับวัดหลวงพ่อพัฒน์ ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโอ้โหมาแล้ว เจ้าของช่องอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง ไปเที่ยวกันนะ ใช่ไหม วันนี้เราก็อยู่กันที่ วัดใหม่พัฒนารามนะวัดพัฒนารามนะครับหรือวัดหลวงพ่อพัฒน์นะ อันนี้ก็คืออันนี้เป็นบรรยากาศนะเป็นงานประจำปี แล้วก็จิเห็นอะไรบ้างเห็นของเล่นอะไรบ้าง เห็นมามีของเล่นมา เฮ้ยไปไหว้พระก่อนนะ ไปไหว้พระก่อนไปดูเอาแล้วครับเอาแล้วครับเราเข้ามาข้างในแล้ว เนี่ยครับรถก็เลี้ยวไปเรื่อย โอ้ข้างในก็มีของขายนะ ทุกคน ของขายเยอะแยะไปหมดเลย ดูวันนี้พบนี่ก็จิอ่ะ อ้าวสาธุกับก๊อตจิด้วยนะครับทุกคนไปไหว้พระกัน ก๊อตจิครับ ก๊อตจิจะพาไปตรงไหนครับชี้สิครับ อ๋อตามนี้ไปเหรอ อันนี้กระเจี๊ยบก็สบายเลยนะครับ ตอนนี้กระเจี๊ยบก็จะหลับแล้วนะครับ กระเจี๊ยบครับคุยกับท่านผู้ชมหน่อยฮะเพื่อนๆหน่อยฮะ พูดหนะครับพูดนะครับ พูดนะครับโอ้โหมีตั้งหลายคนรอฟังเสียงอยู่นะฮะ พูดหน่อยครับพูดหน่อยครับ ใครฟังรู้เรื่องแจกอะไรดีวะ <laughs> อะไรอะปิ่นโตโอ้โห ปิ่นโตยักษ์นะเป็นสีสีด้วยนะทุกคน ไหน ดู อันนี้อะไรทำบุญ เจดีไซน์อ๋อนี่เขาก่อเจดีไซน์นะ แถวบ้านเราไม่มีนะครับเราก็ตื่นตา <laughs> อันนี้ ฮะ ไปไหว้พระไปไหว้หลวงพ่อพัดกันข้างใน นี่นะครับปิ่นโตครับปิ่นโตประจำวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะ โอ้เข้ามาด้านหน้าเป็นวัตถุมงคลนะไม่รู้ด้านหน้าหรือเปล่าเราเข้ามานะ หุยดอกไม้สวยอ่ะนั้นนะไฟที่เป็นดอกไม้วนๆอ่ะ ก็ดึกมากแล้วนะครับ 4 ทุ่มกว่านะ ไฟตรงไหนอะโน้ต ครับ ตอนนี้เรายังหาจุดไม่ได้นะครับ นี่ป่ะใช่ป่ะ อาเจี๊ยบบอกใช่นะฮะตรงนี้ ป่ะ นี่นะครับ ทำบุญขจัดความขัดข้องนะครับก็คือมีข้องสองฝั่งนะ ต้องยอดทำบุญนะ อ่ะป่ะ โหนี่เป็นซุ้มไฟอ่ะซุ้มไฟสวยมากเลย ซุ้มไฟสวยมากเลยอ่ะ นี่ไงกงมาไหว้พระเสร็จแล้ว กงมาไหว้พระเสร็จแล้วอะ อ๋อ มันขึ้นอย่างนี้ขึ้นทางเดียว เดี๋ยวเราจอดรถไว้ริมนี้ก็ได้ มา โอ้โหลื่น จับแน่นๆจับไปแน่นๆอ๋อถุงเท้าลื่นนะ นี่ก็ หยิบเองนะตรงนี้ก็หยิบเองนะครับยอดทำบุญแล้วก็หยิบเอง อ้าว ร้อนเลยอ๋ออ้าวนี่คือร้อน อันนี้เปลี่ยนชุดไม่ถึง1 นาที
ใช่ไว
ความเร็ว
มึงก็เข็นมาเร็วจริงขับรถ
<laughs>
ก็ลงมาตอนที่ผมขึ้นไปพอดีเลย ใช่เขาลงมาตอนที่ผมขึ้นไป เขาเลยมาไว
เดินหาไม่เจอไม่รู้วัดมันอยู่ที่ไหน ทีนี้หนูก็เดินวนไปนู่นตอนแรกเดินมานี่แล้วแล้วก็เดินวนไปอีกหาทางไม่เห็นทางเข้า เดินย้อนไปย้อนมา ดอกไม้ไหม
นู้นเดี๋ยวนุชเขาจุดให้เดี๋ยวนุชเขาจุดให้
จับเอง
จับเองไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวนุชเขาจุดให้เรามีบริการจุดพร้อม ไปเราไปนั่งรอเลยเรามีบริการจุดพร้อม นี่นะฮะ นี่นะครับเป็น จุด บูชาหลวงพ่อพัฒน์นะครับนาโทนะฮะเป็นคาถาตรงนี้ก็มาอธิษฐานกันตรงนี้เอามา ติดแล้วเอามาเลยเอามานั่งลง ตรงนี้ข้างหน้าเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะฮะโอเค เป็นรูปเหมือนนะฮะ หลวงพ่อพัฒน์ มานั่งเลยนั่งเลย ว่าจะเย็น นี่เราก็ตัดไปเฉยๆ ครับเอาละครับทุกคนครับเลขเด็ดกำลังจะมาอีกแล้ว ทุกงวดนะฮะ ทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันครับมาแล้ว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 ครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมาแล้วครับเลขอะไรครับ
อะไร
เลขอะไรครับบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
ไม่รู้ไม่มี
เนี่ย นี่นะครับ อ้าวดูกันเองนะครับดูกันเองนะครับผมว่า20หรือ22เนี่ย
ไหน
มีเลข2อยู่2ตัวไหม โห นะครับ คลุมเครือนะฮะ
เกลือ
คลุมเครือนะฮะ โอเค เอามาให้มาม่าหน่อยขยับมาให้มาม่าหน่อย ละครับ ต่อไปจะเป็นเลขจากมาม่านะ
หยิบขึ้นมาเองเลย
เอ้ยมาม่า
สุ่มดวงสุ่มดวง
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะเลขอะไรครับ
อันเดิม
เลขอะไรครับ
เดี๋ยว
เลขอะไรครับ
01
เอาละครับคลุมเครือคลุมเครือครับ นี่น่าจะเป็นเบอร์10นะฮะ10นะฮะก็จีน่าจะเป็น22ก็เดี๋ยวเราไปปิด นี่นะครับเขาก็เขียนไว้ว่ามณฑปหลวงพ่อพัฒน์นะครับ บำรุงดารารัศมี ช้อยชาญชัยกุลนะ ปีพ.ศ. 2535
ฟ้ากับหัว
โอ้โหข้างบนกลับหัว ก็คือตอนนี้ปี 2565 เนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม 2565 นี่ก็คือ30 ปีนะฮะ30 ปีแล้วก็จีกี่ขวบดีกว่า ก็จีจะขึ้น7นะใช่ไหมจะขึ้น7แล้วนะ มาปิดทองกันดีกว่า อันนี้คือนี่ครับมณฑปหลวงพ่อพัฒน์นะครับ30 ปี อ่ะมา ขึ้นมาด้วย เอาละ
เอาหัวตก
อันนี้อะไรอะ ศพหลวงพ่อพัฒน์อยู่ใต้รูปเหมือนของท่านได้โปรดให้ความเคารพและระมัดระวังเพื่อความเป็นสิริมงคลของ ท่านเองนะ ก็คืออยู่ใต้
เอาอีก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 
เรานี้ ใต้ตรงนี้นะฮะ อ่ะโอเคครับ
เอาอีก
แปะนะ
เอาอีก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 
ครับ ไปให้ก๊อตจิแปะแทนนะครับเดี๋ยวเราส่งทายาทไป ส่งก๊อตจิไปนะครับ ให้ก๊อตจิแปะแทนทุกคนอ่ะ สาธุครับ 5 4 3 2เอาละครับนี่ก็คือการตีฆ้องนะครับของก๊อตจิมันจะดังหรือเปล่า นี่ฆ้องดีไม่ตีก็ดังนะ ครับฉีดแอลกอฮอล์ครับทุกจุดที่สัมผัสเราก็จะฉีดแอลกอฮอล์เพื่อป้องกัน โควิด -19 นะ
บอกให้แม่วิ่งเร็วก๊อต บอกแม่วิ่งได้แล้ว
เมื่อกี้ได้เลขอะไรมาบอกก่อนเร็ว เมื่อกี้ได้เลขอะไร ไม่รู้จำไม่ได้นะครับกลับไปดูเอาเอง ไปไหนต่อ
ไปเปล่า
ไปไหนต่อ
ไปวัดไอ้ไข่เหรอ รู้สึกว่าเดินมาแล้วพลังงานหมดต้องไปเติมพลังงานก่อน
อ๋อกิน10ก็จีได้22
เลขต่อ
22เลขเบิ้ลนะวันเสาร์นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อะไรอ่ะ
แชร์กงแผ่นทองพิมพ์ริพายครับ
อ๋อแชร์กง
จากอะไรนะจากประเทศอะไรนะ
จากประเทศ
ที่มันนั่นเนี่ยจากประเทศอะไร
ไปไต้หวันปะ
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
ไปไต้หวันมั้งนี่ผม
ฮ่องไต้หวันหรือฮ่องกง
ตอนผม CF นี่ผมอธิษฐานเลยว่าถ้าผม ถูกหวยนะเดี๋ยวผม CF เลย CF มาครับเนี่ยครับเพราะว่าถูกหวย
ถูกกี่บาทคะ
50 บาทครับ
ไม่เชื่อยาไอ้นี่
รอบแรกทิ้งแล้วตอนนั้นมันมีของแบบของหลุดมาใช่ไหมของ
อันไหนครับอันนี้อีก
โอ้ผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผมพรุ่งนี้เอาใหม่นะ
อันนี้กี่อันอันนี้กี่อัน อันหนึ่งอ่ะ
พรุ่งนี้ขอเบียร์หมด
อันนี้อีก
คุณแม่หลายขวด เอายกมาแพ็คหนึ่งแถมหมดแรกตู้นะ
ซูชินะครับซูชิวัดหลวงพ่อพัฒน์ ด้านในเลย
รอพี่รถเมย์เบียร์หมด เบียร์หมดหมดพลังเลยแบบเบียร์หมดหมดพลังต้องกลับ
ชิ้นละ10 บาท
ไม่เบียร์ไม่หมดอยู่ยาว นั่งเลยครับนั่งเลยพี่รอบเก่าเพิ่งผ่านไปรอบใหม่กำลังจะเริ่ม
ชิ้นละ10 บาทแต่กินฟรีหนึ่งไม่กินถือว่ามาไม่ถึง
20 บาท 3ใบ 9ใบเลยนะ แถมครับแถมรอบท้ายๆของรอบปกติเดี๋ยว
อะไร
รอบท้ายๆ6 บาท
อ่าฮะแล้วแถมอันนึงใช่ไหมอ๋อแถมอันนึงอันไหนชี้
20ให้3ใบ40ให้9ใบนั่งได้เลยครับ
ก๊อตจิ
ถ้าบอกว่าเอา 30ให้5 ใบนะ30
ก๊อตจิเลือกไหม ไม่เอาแล้ว
บาท
มาเอาไหน
หยิบบัตรกันได้เลยนะครับ
กุ้งเหรอ กุ้งนะฮะ ซูชิตัวเลือกเยอะมาก ด้านในนะครับด้านในก่อนจะไหว้หลวงพ่อพัฒน์เข้ามาถึงตรงนี้จะมีร้านซูชิอ่ะ
ไม่ต้องกลัวมีทันแน่เดี๋ยวผมไปช้าๆ
อย่าลืมแวะมานะ
เลือกบัตรได้เลย 9ใบ
งานหลวงพ่อพัฒน์
ดีเลยครับ
อย่างน่ากินอ่ะอ่ะดูดิ
นั่งเลยครับเลือกบัตรได้เลยได้
อย่างน่ากินอ่ะเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับก๊อตจิสนใจไอติมพ่นควันนะครับเป็นครั้งแรกของก๊อตจินะมันจะเป็นไงเนาะ ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะพ่นควันได้เปล่า
หมายเลขแรกขายแล้วแต่ว่ายังไม่ขาย
เอา เนี่ย
แน่
เริ่มเลือกบัตรอยู่
ฮะ
เดี๋ยวข้าศึกรู้ตัว
ไปโดนอะไรมาครับ
พัดลม
โดนพัดลมตัดวันนั้น เพื่อนๆอย่าเอานิ้วแหย่พัดลมนะครับนี่เป็นประสบการณ์ก๊อตจิจะหมุนพัดลมแต่นิ้วดันเข้าไป
ลูกแรกออกมาแล้วหมายเลข ใครมีวางได้เลย
เกือบแหว่ง
อย่าพลาดการวางนะ หมายเลข6หมายเลข 17กับหมายเลข6 ครับหมายเลขตัวต่อไป
นี่นะครับเป็นไอศครีมพ่นควันฮะ
ครับผมมีควันครับผม
ปึ๊บ
มี
50
ตัวนี้เดี๋ยวกลับ 2
50
ชุด
วัน
60 100
60แล้วก็ชุด 100จัมโบ้บิ๊กไบค์ครับ
หมายเลขตัวต่อไป
เอาไซส์ไหนดีลูกเอาที่หนูกินไหว
หมายเลข10
ไม่ต้องเกรงใจครับ100ก็ได้นะครับผม
เอา 50ครับ 50 50
50
กระดานไหนมีวางได้เลยครับ หมายเลข10หมายเลขตัวต่อไป
ก็ไม่ได้ดูเอ้ย
หมายเลข 26
50มันก็ไม่ได้ดู ค่ะ
กินหมดหรือเปล่า กินหมดหรือเปล่าโอ้นี่เขาทำงี้
หมายเลขตัวต่อ
โอ้มันเย็นมาก
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลข29
สวัสดีครับแวะก่อนได้ครับ
ใครมีวางเลย
มาด้วยกันนะครับ
29เดี๋ยวรับรางวัล หมายเลขตัวต่อไป หมายเลข
นี่ครับไอติมพ่นควัน ได้แล้วเร็วมาก งานหลวงพ่อพัฒน์นะครับข้างร้านซูชิด้านในแวะมาเลยถือไว้เย็นมากเลย ไม่ต้องกลัวควันทำไมมันดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะนี่มันคืออะไรครับ
อุณหภูมิความเย็นครับ
อ๋อความเย็นมันแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
มันจะติด0 0 0 องศา
ชิมเลย
ใดๆครับ
ชิมเลย ชิมเลยเอาเนี่ยจิ้มใส่ปากเลยขนมมากินได้เลย
ที่ลงเพจอะไรครับเนี่ยผมเข้าไปดู
อ๋อเป็นช่อง YouTube ครับก๊อตจิแฟมิลี่ครับ
ช่อง YouTube
ก๊อตจิแฟมิลี่ เย็นใช่ไหม มันเป็นยังไง ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันดีดแป๊ะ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 เหรอ อร่อยไหม แปลกๆอ่ะ มันเป็นควันนะครับทุกคน โอ้ มันเป็นควันนะทุกคน นี่นะครับข้างงานหลวงพ่อพัฒน์นะครับข้างร้านซูชินะข้างในเดินเข้ามาเลย โอ้ โหเย็นอ่ะเย็นแป๊ะแป๊ะเย็นมากเลย หมามันเย็นมากเลยมันเย็นมือ เย็นมือมากเลยมัน0 องศา ไม่ได้หมาอาจจะกินน้องกินเลย โอเคบอกเพื่อนๆมาชิมนะร้านเนี้ยมันไอติมพ่นควันนะเขากินแล้วมันต้องพ่นควันได้นะต้องไม่ลองชิมอ่ะ ไหนเมื่อกี้หนูชิมมาไหนอันนี้ไหมอันนี้พ่นควันไหม
หมากินเยลลี่
ไหนลองจิ้มเยลลี่ขึ้นมาสิ หมุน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 เอาสักอันหนึ่งลูกเอาสักอันหนึ่ง หมาม่าใจเย็นหมาม่าใจเย็นหมาม่าใจเย็น อันนั้นก็ได้ลูก หมุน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 เอาได้ไหม ไม่ได้ แข็งมากโอ้ โหมันเย็นมากครับทุกคน มันเย็นตะทานมือเลยอ่ะ โอ้ควันดูดิ โอ้โห กัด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 ไหนดูพ่นออกมาดิมีควันออกมาปะ ไอติมพ่นควันนะ โอ้โห เย็นมากเลยนะครับ โอเคครับอย่าลืมมาลองกินกันนะร้านนี้ ไป มาใจดีให้หนึ่งชิ้นด้วย แล้ว โอ้โห ดูว่า ไป9 บาท นะครับ ก็จีหลบโอเค ได้แล้วทุกคนแต่ต้องรีวิวไหมเราอ่ะ ต้องรีวิวไหมรีวิวด้วยเดี๋ยวกลับไปที่พักเราก่อนนะ
กลับไปที่ห้องพัก
กลับไปที่ห้องพักเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วย
กด subscribe น้องก๊อตจิด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ